สวัสดีค่ะแนวหน้าออนไลน์ในช่วงของแนวหน้าพาตะลอน EP นี้เราพามาที่ทองหล่อ 25 ใกล้กับคลองแสนแสบเลยล่ะค่ะ เข้ามาตรงนี้นะคะ ทองหล่อ 25 ตรงเข้ามาเลย ตรงเข้ามาเรื่อยๆตามโค้งเลยนะคะ ซอยแรกไม่เข้า เข้าซอยที่ 2 พอเข้าซอยที่ 2 เสร็จ เข้าซอยแยกเลยที่เขียนว่าแสงเงิน แล้วมาสุดซอยเลยค่ะ มาชนกับตรงนี้ซึ่งเป็นทางเดินเข้าสู่ชุมชน นี่เป็นชุมชนมุสลิมค่ะ ทองหล่อ 25 และตรงเข้าไปนะคะ นี่เป็นเส้นทางเดินที่จะตรงเข้าไปเป็นชุมชนพี่น้องชาวมุสลิม แล้วก็พี่น้องชาวทองหล่อ 25 เนี่ย จำนวนมาก เรามาเจอร้านร้านหนึ่งเป็นร้านลับลับจริงๆ เมื่อก่อนเนี้ยชื่อร้านที่ว่าภูเก็ตทาวน์อยู่ที่ทองหล่อซอย 8 แล้วย้ายไปทองหล่อ 4 จากนั้นเขาย้ายกลับเข้ามาในบ้านเขาค่ะ เป็นหมู่บ้านชุมชนมุสลิม นี่คือร้านอาหารใต้เมืองภูเก็ตค่ะ เข้าทางนี้ก็ได้ เข้าทางนี้ก็ดี <laughs> เราเข้าทางนี้แล้วกันเนาะ ร้านลับจริงๆนะเธอเอ้ย แต่พวกเธอก็ไม่ต้องเข้าทางนี้เหมือนฉันก็ได้นะ แล้วเข้ามาเราก็จะเจอ ร้านชื่อว่าครัวปักใต้ ร้านอาหารเนี้ยมีแค่ 4 โต๊ะเท่านั้นเอง ข้างหน้าก็เรียกว่าโต๊ะที่ 5 แต่ว่าต้อนรับพี่น้องประชาชนมามากมาย ครัวเขาอยู่ตรงนี้ ครัวสะอาดมาก เป็นครัวเปิด เดี๋ยวไปดูครัวเขาก่อน สวัสดีคนครัวทั้งหลาย ทั้งหญิงและชาย สวัสดี สวัสดีทุกคน อันนี้แม่เขาคายตะขาบไว้ให้ น้องนี่คือมือผัด จะบอกให้ว่าเป็นมือผัดที่ เธอจะหามือผัดที่ไหนผัดอาหารปักใต้ได้อร่อยเท่านี้เนี่ย ไม่มีอีกแล้ว บอกให้เลย แล้วน้องคนนี้นี่นะทำอาหารผัด อาหารทอด อาหารแกงอร่อยมาก นี่เป็นอาหารปักใต้ค่ะ ปักใต้ที่เน้นเมืองภูเก็ต เห็นไหมดูดิ เป็นชุมชนมุสลิม แล้วห้องครัวสะอาด เปิดโล่ง และนี่คือร้านเล็กๆ มีแค่4โต๊ะ แล้วโต๊ะนึงมีเก้าอี้4ตัว แต่เราจะนั่งข้างนอก ตอนนี้นี่นะคะ ดาราเซเลบชื่อดังนี่มานั่งกันเยอะมากเลยค่ะ นั่งรับลม ดูแล้วกันความ contrast ระหว่างคอนโดมิเนียมอันหรูหราคลองแสนแสบ กับ บ้านพี่น้องชุมชนมุสลิม ซึ่งตรงนี้เขาเป็นเหมือนกับว่าเป็น ศูนย์อนามัยของกทมด้วย แต่นี่เป็นร้านเล็กๆมาก ข้างในมีโต๊ะอยู่หนึ่งโต๊ะมีลูกค้า3คน แล้วก็มีห้องน้ำหนึ่งห้องน้ำแล้วก็มีป้ายชื่อ เขาก็จะเขียนว่ามีลูกค้าประจำอ่ะลูกค้าประจำ ที่ทุกๆสัปดาห์ต้องส่งอาหารเข้ามาสั่งซื้อเลยนะ แต่ละคนนี่แบบ เดี๋ยวถามเจ้าของร้านเขาเองว่าลูกค้าประจำเขาเป็นใครบ้าง นี่คือร้านเล็ก ร้านลับ ในซอยลึกทองหล่อ 25 ครัวปักใต้ค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในร้านครัวปักใต้นะคะ ชื่อว่าร้านอาหารใต้เมืองภูเก็ต นี่เป็นเมนูและนี่คือพี่เป้ สวัสดีพี่เป้ค่ะแนวหน้าออนไลน์ในช่วงของแนวหน้าพาตลอนวันนี้เรามาตลอนถึงสุดซอยทองหล่อ
สวัสดีครับ
25 คืออย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อตอนต้นรายการว่า ร้านเล็กอยู่ในซอยลึกจริงๆ แต่ว่าผู้คนเนี่ยมากันแบบอื้ออึงมากค่ะ ในร้านเนี่ยที่อยู่ข้างในเนี่ยนะคะมี4โต๊ะ และโต๊ะหนึ่งเนี่ยมีเก้าอี้4ตัวเท่านั้น ก็คือรับได้แค่นี้ล้นจากในร้านก็ออกมาทางนี้ หรือว่าไรเดอร์ แล้วก็ในนี้สะอาดมาก ครัวก็สะอาด ร้านอาหารก็สะอาด เดิมทีร้านนี้มาจากร้านที่ชื่อว่าภูเก็ตทาวน์ในซอยทองหล่อ8จาก8ก็ย้ายไป 4 8ก็ย้ายไป4แล้วก็จาก4ปุ๊บก็มาที่นี่เลยนะคะ
สี่สี่ใช่พี่
ก็คือมาที่บ้านของตัวเอง
อ๋อบ้านของญาติญาติเลย
เป็น ของญาติๆกันในนี้เป็นของญาตินึกยังไงมาอยู่ในซอยลึกขนาดนี้พี่เป้
ญาติญาติ ใช่พี่ อ๋อมันหาที่ยากพี่มาก่อน แล้วตรงเนี้ยถือว่า เที่ยวมาคั่วแล้วมันก็ถูกด้วย
แล้วลึกขนาดนี้คิดหรือเปล่าคะว่าเปิดร้านอาหารแล้วจะมีคนเข้ามาไหมเนี่ย
อ๋อ <laughs> ไม่คิดเหมือนกัน
แต่ก็มี
ใช่พี่
กลิ่นอาหารที่นี่ค่ะ คือเย้ายวนมาก รันจวนใจมาก คือขวักมือมาก คนบนตึกนี้ลงมาทานกันมากมายเลย คือคอนโดที่อยู่ข้างๆนี้แหละค่ะ อันนี้มาง่ายมาก ถ้าเข้ามาไม่ถูกเนี่ยจิตรา
จิตตาภาแมนชั่น
ภาแมนชั่น แล้วอาหารที่นี่มีเยอะแยะมากมายเลย แล้วก็เป็นอาหารใต้ที่ใต้จริงๆ ใต้แท้ๆ เดี๋ยวเรามาดูกัน วันนี้พี่ปองสั่ง คือที่นี่เนี่ยนอกจากอาหารคืออร่อยแหละ บอกเลยว่าอร่อยและอร่อยทุกอย่าง แต่อยากให้ดูมากกว่าความอร่อยก็คือว่าการนำเสนอ เป็นการนำเสนออาหารใต้อย่างทันสมัย แล้วมีศิลปะอยู่ในตัวมาก คนที่เป็นคนนำเสนอคือพี่เป้
ครับ
เริ่มต้นจากจานก่อน
จานนี้ก็ ไปเดินหาซื้อมาจากในสวนนี่
ค่ะ
สวนจตุจักร
แต่จะไม่ได้ซื้อแบบเดียวกันหมดยกชุดเลยนะไม่ใช่
จะซื้อแบบหลากหลายไปเมนูนี้ใส่นี้ใส่นี้
ค่ะ
แต่ละอย่างแล้วแต่อ่านก็จะใส่จานแบบนี้แบบนี้
ค่ะ คิดเอง
ใช่พี่คิดเอง
ดีไซน์เองหมด เดี๋ยวดูนะคะว่าอาหารแต่ละอย่างนะพี่เป้เขาดีไซน์ลงจานเป็นอย่างไรบ้างค่ะ มาแล้วค่ะนี่จานแรกพี่เป้
อันนี้
ถ้าหากว่าYouTube เนี่ยสามารถมีกลิ่นได้ด้วยจะได้กลิ่นกำจายมากใบเหลียงอ่อนทุกใบ แล้วก็ผัดไข่คั่วในกระทะร้อนๆแล้วก็จากนั้นก็โรยหน้าด้วย
กุ้งเสียบ
กุ้งเสียบ แล้วมาดูจานอยากให้ดูจานนี่คือการดีไซน์การนำเสนอของพี่เป้เห็นไหมคะแค่จานที่เปลี่ยนอะอาหารแบบเดิมแต่จานที่เปลี่ยนมันทำให้ดูแบบ อร่อยขึ้น นี่เป็นใบเหลียงผัดไข่ใบเหลียงเขาอ่อนมากท่านผู้ชม มาดูกันนะคะนี่เป็นร้านลับซอยลึกจริงๆนี่ดูสิอ่อนทุกใบเลยใบเหลียงอ่อนทุกใบเลยแล้วก็เอากุ้งเสียบโรยคือเป็นอาหารใต้ของภูเก็ตนะคะ แต่ว่าคนที่นี่ก็มาจาก ใต้หลายๆจังหวัดนะคะ แล้วดู กุ้งเสียบตัวใหญ่มาก เราจะมาลองชิมอันนี้ แรกพี่บองสั่งไปประมาณ8อย่าง เขามีเยอะแยะมากมายเดี๋ยวกันนะ สมุดเล่มนี้คือเมนู มีเยอะมากมีตั้งแต่ ขนมจีนน้ำพริก อาหารทานเล่น แกงปักใต้ต่างๆแล้วก็ผัดต่างๆจะแบ่งเป็นหมวดหมู่เลยสั่งง่ายมากแล้วก็รวมผัด แล้วก็รวมปลาต่างๆนานา แล้วก็ปักใต้จานด่วนแบบว่าเป็นจานด่วนเช่นข้าวผัดไก่ข้าวผัดสับปะรด ข้าวผัดน้ำพริกกุ้งเสียบข้าวผัดแกงไตปลาข้าวไข่นุ่มคั่วกลิ้งไก่ เป็นต้นอันนี้ก็เป็นจานเดี่ยวแล้วเครื่องเคียงก็จะมีเครื่องอันนี้จะเป็นเครื่องเคียงโอเคเราอาจจะกับสั่งกับข้าวมาเราก็สั่งข้าวถูกไหมแต่มีโรตีทอดมีเส้นขนมจีนผักสดผักลวกถั่วงอกหัวโตดองไข่ดาวไข่ต้มไข่เจียวไข่เจียวต่างๆนานาไม่จานเลยนะจ้า พี่เป้ไม่จานเลยแล้วนี่ไงเป็นอาหารพวกผัดเห็นไหมคะเห็นวิธีการ presentation ไหมของพี่เป้ คนจังหวัดอะไรนะ
นครครับ
นครแต่ทำอาหารแบบ ดูสิดูสตอเม็ดเบ้อเร่อเลย แล้วที่นี่ก็ใช้กุ้งไซส์อย่างนี้เลยแล้ววิธีการเนี่ยดูจานสิคะมันทำให้อาหารปักษ์ใต้หน้าตาเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปและจานสองใบนี้ก็ไม่เหมือนกัน อันนี้ใบเหลียงผัดไข่สตอผัดกุ้งอันนี้เป็น ฉันชอบทำรายการแนวหน้าพาตะลอนมาก ชอบจริงๆ ไม่หรอนี่
อันนี้สำหรับทานกินเล่นนะพี่นะอันนี้หนวดปลาหมึก
นี่ ดูจานซะก่อนสี่เหลี่ยมแล้วพับขึ้น หนวดปลาหมึก นี่ค่ะ หนวดปลาหมึกแล้วเอาไปชุบแป้งแล้วทอด แล้วโรยด้วย หอมเล็ก กับพริกขี้หนู หั่นหยาบ แล้วก็มีมะนาวมาให้ คือมันถึงว่าจะยำในนี้เลยก็ได้แต่พี่ปองเวลามาร้านเนี้ยจะไม่ชอบยำในนี้พี่ว่าจะกินอันนี้เหมือนทานคาลามารี่อ่ะโอ้โหอร่อยมาก คือทอดได้แบบ น้ำมันสะอาดร้อนถึงใจ แล้วชุบแป้งแล้วเขาสลัดสลัดสลัดแล้วเขาก็โทลงไปทอดโอ้โห อือหือ กรอบ โอ้ย ต้องโน้ตต้นไม้ อร่อยจริงๆตอนนี้คลองแสนแสบ อือหือ อร่อยชิบเป่งเลย บ้าบอจริง ชอบอันนี้ดูเห็นไหมเห็นไหมดูจานเขาสิร้านเขาเล็กนะแต่จานเขาสวยมาก จานจะไม่เหมือนใครเดี๋ยวพี่ลองกินสตอ ดูสตอซะก่อน ขอกินใบเหลียงดีกว่า ใบเหลียงอร่อยที่สุดในโลกเลย เดิมทีแม่ครัวเนี่ยคุณแม่เนี่ย เดินอยู่แถวเนี้ย คายตะขาบให้ลูกชายแล้ว อร่อยมาก ใบเหลียงอ่อนทุกใบ แล้วคั่วกับไข่ แล้วก็โรยน้ำพริกแล้วก็โรยกุ้งเสียบ แล้วก็นั่งกินหน้าร้านอย่างเงี้ยกินริมคลองอย่างเงี้ย แล้วก็ดูรถเก่า แล้วก็มีชาวบ้านผ่านไปผ่านมา สักพักเดี๋ยวก็จะมีเรือ ในคลองแสนแสบ สวัสดี ไปไหนมา ขายของ ร้านขายของอยู่ข้างหน้าก็คนในนี้ขายของ เนี่ย ข้างในเป็น คอนโดที่พักอาศัย ชาวต่างชาติผ่านไปผ่านมาเยอะมากเดินตรงไปนี้ก็จะเป็นเนี่ย ไปนี้ก็จะเป็นท่าเรือ โอ้โหอร่อยมาแล้วนี่อยากให้ดู
อันนี้แกง
นี่แกงเนื้อ เห็นไหมว่าคือถ้วยใส่แกงเนื้อเนี่ยสวยอย่างนี้เลย แต่นี่คือแกงเนื้อ แล้วเอาวันบงจานรองที่ไม่ใช่ธรรมดาแล้วดูสิ ความพิถีพิถันจานรอง ดูจานรองก็ซะก่อน มีขอบเขิบอยากเหยิก เนี่ยและอยากให้ดูนะแกงเนื้อเนี่ยนะคะ น้ำข้นมากท่านผู้ชม แล้วเขาจะโรยมาด้วย ใบมะกรูดหั่นฝอยกับพริกและนี่คือเนื้อที่เคี่ยวแล้วเคี่ยวอีกเคี่ยวเข้าใจคำว่าเคี่ยวเข็นไหม เนี่ยเคี่ยวจนมันละลายในปากเคี่ยวจนกระทั่งแกงเนี่ยเข้าไป รวมกันอยู่ในเนื้อ เพราะฉะนั้นแกงเนื้อที่นี่นะ คือ เป็นแกงเนื้อที่แบบ จำไม่ลืม จริงจำไม่ลืม ดูจานเดี๋ยวเราจะจัดโต๊ะให้นะอันนี้ล่นมันแล้วเนาะอันนี้พวกผัดอันนี้ของทานเล่นอันนี้ทานจริงจัง อันนี้พวกทานจริงจัง อันนี้แกงเนื้อโอ้ ตายแล้วพี่ปอมขอกินแกงเนื้อก่อนนะ อร่อยมาก พี่ปอมเคยนั่งกินแกงเนื้อที่เนี้ยคนเดียวชามหนึ่งคนเดียวเลยนะ แล้วแบบกินกับเส้นอะ อร่อยจริง เนื้อไม่เละจนเกินไป เนื้อนิ่ม น้ำมีกลิ่นเนื้อ แกงเนื้อต้องมีกลิ่นเนื้อ เนื้อต้องสู้ฟัน เนื้อไม่ใช่แบบว่าละลายในปากนะไม่ใช่ อยากร้องไห้อร่อยมาก กินไม่นี่ต่อ ดูสิปลาหมึกคาลามารี รู้จักร้านนี้ได้ยังไง มารู้จักร้านนี้ได้เพราะว่ามีเพื่อนเนี่ยมากิน แล้วผ่านเพื่อนรู้จักได้ไงเพื่อนเขามาหาคนที่ตึกนี้แล้วเขาเลยลงกันมากิน แล้วก็โทรเรียก แล้วว่าตายแล้วเราเคยกินเราเคยรู้จักเขา เคยเห็นพี่เป้ ตอนอยู่ร้านภูเก็ตทาวน์ เขาบอกว่าเขาย้ายมาที่นี่แล้ว นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตในรอบ20 ปี ที่อัญชลีทานอาหารกับน้ำเปล่า สร้างภาพแหละดูออกเนาะ โอ้โหอร่อย คนจะหาว่าไม่กินสตอเลย จริงๆแล้วก็พูดตรงๆไม่ค่อยถนัดแต่ถ้าเป็นคอสตอนี่นะต้องกินนี่เธอที่ดู ใส่พริกเป็นเม็ดๆอย่างเงี้ยนะพริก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  พริกจ๋า อย่างนี้เลย ทำสตอให้กินให้อร่อย คอสตอห้ามพลาด อร่อยเป็นบ้า เดี๋ยวจะใส่แผนที่ไว้ให้ ใครชอบกินอาหารปักษ์ใต้บอกเลย กินแกงเนื้ออีก คนถามเอ๊ะทำไมเธอกินแกงเนื้ออย่างเดียวไม่กินกับข้าวข้าวยังไม่มาเส้นยังไม่มา แกงเนื้อแห่งปี แกงเนื้อดีๆมีไม่กี่ร้าน อันนี้ยกย่อง โอ้โห เหมือนแบบ เหมือนเนื้อเส้นเนื้อทุกเส้นอ่ะ อมน้ำแกงเอาไว้เลยอ่ะอุ๊ยอันนี้เขาทิ้งแล้ว อร่อยมากเดี๋ยวดูนะ ขนมจีนขนมจีนมาหรือยังจ๊ะ ขนมจีนมาหรือยังจ๊ะเดี๋ยวดูจานขนมจีนนะเขาเรียกว่างานอลังการมาก งานศิลปะของเขาเลยล่ะ นี่เป็นงานอันนี้เดี๋ยวแหวกให้ขนมจีนก่อนทำท่าว่าจะมาแล้ว มาแล้วค่ะอันนี้อะไรคะ
อันนี้ทานเล่นนะพี่นะ ปลาชิงช้างทอด
ปลาชิงช้างทอดไม่ได้ทอดธรรมดานะทอดเราต้อง
ใส่กระเทียมพี่
ใส่กระเทียม
กระเทียมน้ำตาลปึก
น้ำตาลปึกด้วย
ใช่พี่โรยไป
คือทอดก่อนแล้วก็โรยกระเทียมกับน้ำตาลปึก
ใช่พี่โรยกระเทียมก็ออกมันจะออกหวานๆเค็มๆ
โห ออกกับหวานๆเค็มๆ โอ้ อืม อืม มันเค็มๆ มาแล้วนู่น ปูไซส์อย่างนี้แล้วน้ำยาปูคือปูในนี้มีปูไม่ใช่เอาปูน้ำยาปลาแล้วปูโปะน้ำยาปูคือปู แล้วปูเป็นก้อนๆแล้ววิธีการจัดจานของเขาคือเขาจะอยู่ในถาดสี่เหลี่ยมทั้งหมด แล้วถ้วยเล็กๆเนี่ย ถ้วยเล็กๆนี่ก็จะแยกเป็นแบบเป็นเหมือนกิมจิอ่ะ เป็นผักดองผักกาดดองกับแตงกวาดองแตงกวาดองก็หั่นพริกใส่ไปหน่อย อันนี้ผักกาดดองในนี้ก็เขาก็จะเรียงเขาทำของเขาเองนะ เขาก็จะเรียงเส้นขนมจีนอันนี้เป็นปลาชิงช้างที่คล้ายๆกับอันเนี้ยแต่ว่าไม่ต้องโรยเกลือและไม่ต้องโรยน้ำตาลปึกแล้วก็มีพริกแห้งแล้วก็มีถั่วหัวโตมีไข่มีผักสารพัดผักมี ถั่วฝักยาวต้องมีใบโหระพาต้องมีมีถั่วงอกใช่ไหมมีแตงกวาใช่ไหมและมีอันนี้ด้วยขออนุญาตใช้มือจับนะล้างมือแล้ว สับปะรดจ้า ทานกับสับปะรดจ้าแล้วก็จะเอาจัดนี้สวยมาก ตอนที่เรามาที่นี่ครั้งแรกเนี่ย พี่ผู้หญิงคนนึงพาแฟนฝรั่งมาแล้วเขาแบบเขาสั่งจานนี้ คุณพี่ฝรั่งถ่ายแล้วถ่ายอีกขึ้นอินสตาแกรมใหญ่เลยสวยมากจานนี้ถ่ายแล้วสวยมากเอาละ เราก็มา วิธีคือ ทานอาหารที่นี่ดีนะเรามีเพื่อนบ้าน นี่ หนึ่งอันใช่ไหม แล้วเราก็ เอาสับปะรดชิ้นหนึ่งเนาะ ผักสักหน่อยหนึ่งเนาะ พี่บอกเอามือเลยนะ นี่อันนี้หน่อยหนึ่งเนาะ แต่พี่ปองก็ นี่ แล้วราดชุ่มๆลงไป ราดให้ชุ่มๆลงไปอีก นี่แล้วถ้าเรารู้สึกว่าเราอยากอันนี้มาทานแหนมด้วยก็ได้ ไม่มีกติกาใดๆ อร่อยมากออกมาเป็นอย่างนี้จ้า และนี่คือร้านครัวปักษ์ใต้ อาหารภูเก็ตแท้ๆเชิญพี่เป้นั่งค่ะ และนี่คืออาหารที่วันนี้พี่ปองคัดมาจากในเล่มใหญ่เล่มนี้นะคะที่เป็นอาหารที่พี่ปองชอบมาทานมากมาประจำครั้งแรกที่พี่ปองมาเลยเนี่ยคือเพื่อนพี่ปอง มาทานที่ร้านนี้แล้วก็ส่ง Location ให้แล้วพี่ปองก็มาตามเพื่อนมาแล้วก็พบร้านเล็กๆนี่แหละแต่ครัวนี่ยิ่งใหญ่มหาศาลมากกินแล้วแสงพุ่งปากจริงๆแล้วก็นี่คือ อันนี้พี่ปองชอบแต่บางคนแต่เพื่อนพี่ปองมาเนี่ยบางท่านก็จะทานนู่นทานนั่นทานนี่ทีนี้คำถามคือว่าความอร่อยขนาดนี้มาจากแม่ครัวแม่ครัวเอามาจากไหนจ๊ะ
เอ่อ <coughs> แม่ครัวเนี่ยมาจากภาคใต้บางคนพี่แล้วก็จากเพื่อนบ้าน
อืม
แต่เราก็มีสูตรให้เขาทำนะ
อ๋อเป็นสูตรพี่เป้เอง
ใช่พี่ใช่
พี่เป้ชอบทำอาหาร
ก็นิดหน่อยพี่
ทำเป็นทั้งหมดนี้ทำเป็นไหม
อ๋อบางอย่างพี่บางอย่างก็ศึกษาเอา
อ๋อเหรอฮะ ศึกษาจากไหนอ่ะ
ก็จาก แม่บ้างอะไรเนี่ย
อ๋อ คือตำราในบ้านสูตรของสูตรในครัวบ้านตัวเอง
ใช่พี่ ครับ
ปกติแล้วอาหารใต้จะแบบเราจะรู้สึกว่าพอได้ยินอาหารใต้ปุ๊บโอ้โหมัน เผ็ดมากอะ แต่ที่นี่ไม่ค่อยเผ็ดมากอะ
เอาแบบพอดีพอดีพี่
พอคนกินได้หมดทั่วหน้ากัน
ยกเว้นว่าอาหารจานเดียว
เนาะ
แบบ ที่ต่อที่เครื่องแกงอันเนี้ยก็จะเผ็ดหน่อย
อ๋อเหรอ
เหมือนพวกแกงเหลืองอะไรพวกเนี้ย
อันนี้คือพี่ลดเผ็ดลงมา หรือว่า
ไม่เดิมๆไม่เดิมๆแต่ถ้าเป็นพวกน้ำพริกอะไรพวกนี้ก็จะเผ็ดหน่อยพวกน้ำพริกแกงเหลืองแบบแกงอะไรที่เราทำที่ต่อที่มันสามารถแยกแยะได้ว่าเผ็ดน้อยเผ็ดมาก
เดิม เออ อ๋ออ๋ออย่างเนี้ยอย่างวิธีการจัดอย่างเงี้ยมันคือศิลปะของการจัดจานเลยนะ
ใช่พี่
พี่ไปเรียนจากไหนมาจ๊ะ
อ๋อนี่เรียนจาก เรียนจากแม่ แม่ของน้องเกดนี่
อ๋อ
จากคุณแม่ของน้องเกด
เคยเห็นเขาจัดจานแบบนี้
ใช่ครับ
พี่ก็ทำนอง
เหมือนจำไหมเออ
ครูพักรักจำ
จำ
แต่มันจะเริ่มต้นจากการซื้อจานก่อน วิธีการซื้อจานที่ไม่ใช่แบบเซตเดียวกันหมดเนี่ยอันนี้เป็นวิธีการซื้อจานที่เจ๋งมาก คือจานมาจากที่ต่างๆแล้วเอาอาหารลงไปในจานอย่างอันเนี้ยจานสีดำยกขอบหรืออย่างเงี้ยจานรองแบบเป็นระบาย <laughs> หรือการจัดแบบจัดทุกอย่างอยู่ในเหมือนกับเบนโตะ
ใช่พี่
เดียวกันเลยอย่างเงี้ยมันก็ทำให้อาหารบนโต๊ะเนี่ยมันนอกจากอร่อยแล้วยังสนุกสนานด้วยพอเรามาเปิดข้างในซอยอย่างนี้พี่ ได้ไหมคะ การค้า
<coughs> มันก็ได้อยู่พี่มันอาจจะแบบ ลึกหน่อยอย่างเนี้ยมันต้องแบบ เหมือนพวกมากินก็แชร์แชร์ไป
ปากต่อปาก
ใช่พี่
อืม
แต่มันจะแต่ถ้าไม่เคยมาอาจจะมายากหน่อย
อืม
เพราะว่าบางทีมันอาจจะลึกไปอันเนี้ยซอย
เราใช้วิธีนี้เรามาครั้งแรกเรามายากนะคะเราใช้วิธีโทรศัพท์หาพี่เป้พี่เป้ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปแล้วนำเราเข้ามา
ไปรับปากซอย
<laughs> รับหน้าปากซอย25ทองหล่อ25เรามีเบอร์โทรศัพท์ให้นะ 0994850066 เดี๋ยวเราจะขึ้นหน้าจอให้นะ แล้วก็โทรหาพี่เป้พี่เป้ไปรับหน้าปากซอยได้มาครั้งเดียวรู้เรื่อง มาทีเดียวรู้เรื่องเลย แล้วถ้าได้นั่งข้างนอกเนี่ย กลิ่นอาหารเนี่ยโอ้โห มันกระจายไปทั่ว ถ้านั่งข้างในก็จะได้บรรยากาศแบบ อีกแบบหนึ่งเขาก็จะเปิดเพลงเก่า เพลงปี 60 70 80 90 ดิสโก้บางทีมานั่งแล้วก็ระลึกชาติได้ <laughs> วันนี้เรามาที่ร้านอาหารชื่อเต็มๆคือร้าน
ครัวปักใต้ ร้านอาหารใต้เมืองภูเก็ต
ร้านอาหารใต้เมืองภูเก็ต แต่บางทีเราอาจจะได้ยินชื่อร้านครัวปักใต้ by เป้ก็เหมือนกัน <laughs> ไม่แตกต่างกันโทรหาพี่เป้เขาละกัน แล้วจะได้รับประทานอาหารคุณภาพที่ดี และเรามาอย่างเนี้ย อันนี้เขาไม่ได้ทำให้ถ่ายนะ ขายอย่างนี้ กุ้งไซส์นี้ คือปูไซส์นี้ จานไซส์นี้ แล้วขายอย่างเนี้ยทุกวัน เพิ่งเปิดมาที่นี่ได้ประมาณรวมแล้วก็
ประมาณสัก6 เดือนนี่
6 เดือน มีขาประจำแล้ว อย่าลืมอย่าพลาด นี่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของคุณค่ะสำหรับอาหารปักษ์ใต้ วันนี้อยู่กับพี่เป้ขอบคุณพี่เป้มาก
เดี๋ยวผม
แล้วก็ใน EP นี้หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับอาหารปักษ์ใต้ ร้านเล็กๆ อยู่ในซอยลึกสุดใจ แต่อาหารอร่อยเลิศล้ำเกินลำพัน ติดตามกันใน EP หน้านะคะ ในแนวหน้าออนไลน์สำหรับแนวหน้าพาตะลอน